จริงๆวันนี้ต้องยืนสัมภาษณ์คู่กับน้องใช่ไหมคะ
เออพูดตัวแทนน้องหน่อยเนาะวันนี้สปิริตน้องบนเวทีก็เออสุดยอดเหมือนกันวันนี้
เออ
ก็แอบเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าจริงๆน้องเขาก็ป่วยมาประมาณสองวันได้ละ
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องด้วยงานอะไรเงี้ยสปิริตเขาก็ก็สู้เนาะใจเขาก็สู้อะไรเงี้ยค่ะ จนถึงแบบจบงานก็ถือว่าเก่งมาก
เขาป่วยเป็นอะไร
ๆเออเหมือนกับว่าติดเชื้อในลำไส้ค่ะ
เออ
น่าจะเป็นมาจากอาหารที่ทานอะไรเงี้ย
อันนี้คือไปเช็คกับคุณหมอมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่วันนี้ก็สปิริตเนาะก็ยังแบบว่ายอมขึ้นเว่ทีแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่
คุณ
แต่บน
ค่ะ
หมอไม่ได้
เวทีน้องก็แสดงอาการอยู่ใช่ไหมว่าแบบเหมือนจะไม่ไหวด้วย
คือหลัง
เออ จริงๆตอนช่วงร้องเพลงก็ยังยังไม่มีอาการเท่าไหร่แต่ว่าช่วงเล่นเกมหลังๆมาก็ก็เริ่มเริ่มที่จะเห็นอาการนิดหน่อยบ้างแล้วค่ะ
อันนี้ทางคุณหมอเขาสั่งให้พักไหมคะหรือว่า ลุยงานต่อได้
เออจริงๆไม่ได้ไม่ได้สั่งให้พักแต่ว่าก็คือให้ดูในเรื่องของอาหารการทานแล้วก็ให้ทานยาอย่างเป็นประจำอย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยค่ะยาที่จะต้องทานเอ่อแก้ติดเชื้อ
อ่า อืม
ก็คือเหมือนต้องพักหาเวลาพักนิดนึงให้ให้อาการมันเบาลงอะไรอย่างเงี้ยด้วยไหม
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆ
อ่ะตัก
จริงๆวันนี้เราได้ห้ามน้องไหมว่าถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องมา
ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆทุกคนค่ะทุกคนรวมถึงทั้งบอสทั้งกองอะไรเงี้ยก็ถามว่าแบบน้องไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวก็คือสามารถแบบแจ้งได้อะไรเงี้ยแต่คือน้องเขาก็ใจสู้เขาบอกเขาไหว
อืม
ใช่ใช่
ก็โอเคเนาะก็อัปเดตแล้วเนาะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ฟ้าเดี๋ยวไปดูน้องต่อ <laughs> อ่ะเอามา